สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีสินค้าดีๆเข้ามานำเสนอครับ เอ่อเป็นผานพรวนเข้าร่องมันร่องอ้อย แล้วก็ล้อเหล็ก เอ่อเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับ นี่ครับผานพรวนก็จะเป็น ผานพรวนสองขานะครับสองขาหัวหมูนะครับผม นี่ครับแบบนี้ครับ หัวหมูครับ ทางซ้ายทางขวา สามารถ เลื่อนปรับขยับได้นะครับ เลื่อนปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับ ขนาดความกว้างก็เก้าสิบเซนนะครับผม เก้าสิบเซน ขานี่ปรับ ซ้ายขวาได้นะครับ เอาด้านซ้ายไปอยู่ข้างขวาก็ได้ขวามาอยู่ด้านซ้ายก็ได้นะครับ ความสูงก็ประมาณห้าสิบห้าเซนนะครับความสูง จากพื้นนะครับสู่ คานนี่ครับ จะมีทั้ง สองขานี่เอาไว้ยกล่องนะครับ ห้าขานี่จะเอาไว้ กวาดวัชพืชนะครับในร่อง นี่เป็นห้าขาครับ สินค้าก็มีเยอะนะครับ นี่ครับผานพรวน แล้วก็มีล้อเหล็กนะครับ ล้อเหล็กนี่ครับเข้าร่องมันร่องอ้อยครับ ล้อเหล็กขนาดวงล้อ ยี่สิบห้านิ้วนะครับขนาดวงล้อยี่สิบห้านิ้ว หน้ากว้างนี้หก หกนิ้วนะครับเล็บล้อสามนิ้ว นี่ครับ ล้อก็สามารถ ขยับปรับได้นะครับ มีน็อต ขันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับ ปรับได้ สินค้าก็มีเยอะครับ ล้อเหล็กนี้ราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ผานพรวนนี้ก็สองขาห้าขาก็ สามพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันไม่รวมส่งครับผม ถ้าล้อเหล็กรถไถนาเดินตามก็แบบนั้นเนี่ยก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ